ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้กับรายการรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับพี่น้องครับ พบกับเทคโนโลยี อันใหม่ครับ ค้างคามาจากตอนที่แล้วท่านอาจจะได้ฟังกันมาแล้วว่าเรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่ส่งออกเป็นพืชเกษตรรายได้อันดับหนึ่งของประเทศ แต่วันนี้เราเจอโจทย์ปัญหาแล้วว่าเราจะต้อง สู้กับในโลกนี้ผลิตกันได้หลายประเทศเราต้นทุนสูงที่สุดในโลก เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร ทิ้งประเด็นว่ามีเทคโนโลยีหนึ่งคือริมโฟล แต่นี่ริมโฟลคืออะไรวันนี้เรามาพบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับ ท่านแรกเลยขอแนะนำนะครับ ท่านผอ.อุบลเทวฤทธิ์ ครับอดีตผู้อำนวยการสำนักงาน องค์การสวนยางนะครับ ปัจจุบันก็เป็น ผู้จัดการบริษัทไทเทค RCP เทคโนโลยี ซึ่งดูแลผลิตภัณฑ์ที่ชื่อริมโฟลนะครับ ถัดไปอีกท่านหนึ่งนะครับท่านผอ.ปิโรจน์หริรักษาพิทักษ์ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดสงขลา ตอนนี้ท่านก็เกษียณอายุการทำงานแล้วท่านก็มารับเป็นที่ปรึกษาของบริษัทไทเทค RCP เทคโนโลยีซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ริมโฟลนะครับ ทางขวามือของผมนะครับ ก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นนายช่างเทคนิคที่ดูแลเกี่ยวกับวิธีการ ติดตั้งริมโฟลการแก้ไขปัญหาอะไรทุกอย่างนะครับ พี่พินิจเส
เลสะ
เลสกุลนะครับ ก็วันนี้คิดว่าครบถ้วนนะครับผมเองเป็นพิธีกรก็นายโกศลบุญคงนะครับหัวหน้ากองประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ก็มาประเด็นแรกเลยนะครับความเป็นมา อยากถามทางท่านผอ.อุบลเลยว่า ไอ้เทคโนโลยีเนี้ย ที่เขาเรียกกันริมโฟริมโฟเนี่ย มันเป็นมาอย่างไรครับขอให้ท่านเล่ารากเหง้ามันที่แท้จริงตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาเลยย้อนไปนิดหนึ่งครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านพิธีกรครับ และสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางที่เคารพรักทุกท่านครับ เทคโนโลยีริมโฟลนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ คิดค้นด้วย สถาบันยางมาเลเซีย สถาบันยางมาเลเซียนะครับชื่อย่อ ก็คือ RRIM นะครับชื่อในอดีตนะครับปัจจุบันก็ MRB
แสดงว่าเมื่อก่อนมันก็ตั้งเหมือนบ้านเราก็คือ Rubber Research Institute of Malaysia ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับเชิญครับ
แล้วก็ ชื่อของเทคโนโลยีนะฮะในมาเลเซียเนี่ยเขาเรียกว่า RRIM Flow แต่ว่าพอมาในประเทศไทยเนี่ยเราเรียกว่า Rim Flow เพราะเรา คนไทยเราชอบเรียกสั้นๆก็ เนื่องจากว่า ในมาเลเซียประมาณปี 2530 นะครับตอนนั้นราคายางก็ตกต่ำราคายางตกต่ำยังไม่ใช่เป็นแรงดลบันดาลใจให้ สถาบันยางมาเลเซีย คิดค้นเทคโนโลยีริมโฟลว์ขึ้นมาแต่เนื่องจากพอราคายางตกต่ำแล้วนะครับ คนมาเลเซียเนี่ยไม่กรีดยาง และไปจ้างให้คนจากประเทศไทยหรือจากประเทศอื่นที่เข้าไปกรีดยางในมาเลเซียเขาก็ไม่กรีดเพราะ รายได้น้อยแต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงในประเทศมาเลเซีย ทางสถาบันยางมาเลเซีย ในขณะนั้นมีดร.ศิวากุมารเป็นผู้อำนวยการค้นคว้าและวิจัย ก็ได้รับโจทย์มาจากรัฐบาลมาเลเซียว่าทำยังไงให้คน มาเลเซียได้กรีดยาง แล้วก็เขากรีดแล้วเนี่ยต้องให้กรีด ยางให้ได้มาก ให้ได้ผลผลิตได้มากเพื่อที่จะ ให้ได้เงินมากถึงแม้ว่าราคายางตกต่ำดร.ศิวาก็ได้ศึกษาท่านดร.ศิวาเนี่ยท่านจบด็อกเตอร์มาทาง เอทิลีนซึ่งเป็นฮอร์โมนของต้นไม้ ที่มียางทุกชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นยาง
ท่านผอหมายความว่าไอฮอร์โมนชื่อเอทิลีนเนี่ย
ครับ
โดยธรรมชาติของมันมีอยู่แล้ว โดยตัวมันเอง
มีอยู่ในต้นยางอยู่แล้วนะครับมีอยู่ในต้นยางอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ
และฮอร์โมนตัวนี้แหละครับทำให้น้ำยางไหลออกมาจากต้นยาง แล้วถ้าไม่มีฮอร์โมนตัวนี้นะครับ
อืม
ถ้ายาง สังเคราะห์เป็นน้ำยางแล้วยางก็จะจับเป็นก้อน และบางทีก็จะทำให้ต้นยางตายไปในที่สุด
คือมันจะไม่ไหลมาลงถ้วยให้เราเก็บไปขายว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คือมันจะหยุดเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเอทิลีนที่อยู่ในต้นยางนั้นมีจำกัด ไม่สามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาด้วยตัวเองได้นะครับยิ่งพอเรากรีดยางออกมามาก อีกมานานเท่าไหร่ ฮอร์โมนนี้ก็จะไหลออกมาจากน้ำยางด้วยนะครับ พอนานเข้านานเข้าเนี่ยครับยางก็โตขึ้นหลังจากกรีดไปแล้วประมาณสัก8 ปี ถึง10 ปีนะครับ น้ำยางก็จะ ไหลออกมาน้อยมากแล้วเนื่องจากว่า พอไหลออกมาแล้วเนี่ยมันจับก้อนเร็ว นะครับที่จริงยังมีน้ำยางไหลออกมาได้แต่เพราะว่าเรากรีดยางหลังจากกรีดมาสัก2 ชั่วโมงเนี่ยยางจะจับเป็นก้อนแล้วก็ปิดท่อน้ำยางไหลออกมาไม่ได้ ดร.ศิวาก็คิดว่าถ้าอย่างนี้ เราจะต้องเอาเอทิลีนฮอร์โมนของต้นยางเนี่ยใส่กลับเข้าไปในต้นยาง เพื่อที่จะให้ฮอร์โมนตัวนี้นะครับ ไปกระตุ้นให้ฮอร์โมน เอทิลีนที่อยู่ในต้นยางแล้วเนี่ยทำงาน แล้วก็ทำให้น้ำยางไหลนานขึ้น ก็โดยเทคโนโลยีริมโฟลนี้นะครับคือ เงื่อนไขที่สำคัญของเทคโนโลยีริมโฟลนี่คือ ดร.ศิวาก็คิดว่าหนึ่งให้คนกรีดยางนี่สะดวกคือกรีดยางหน้าสั้นนะครับไม่เกิน5นิ้ว ฟุต แล้วให้กรีด2วันต่อ1ครั้ง แล้วก็การ ให้ฮอร์โมนการเพิ่มฮอร์โมนเอทิลีนเข้าไปในต้นยางเนี่ยก็เพิ่ม10วันครั้ง
เดี๋ยวพักตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่ง คือท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะน้ำยางที่ท่านผอบอกว่า มันมีอยู่แล้วเอทิลีนเนี่ยทำให้ไหลออกมา
ครับ
แล้วมีการกรีดหน้าสั้นอีกไอ้หน้ายาวหน้าสั้นหมายถึงยังไง
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ผอจิโรจน์ได้อธิบายถึงสรีระต้นยางกับการให้น้ำยางซะก่อน
ครับ
นะเพื่อเขาจะได้เข้าใจกันลำดับความได้
ครับ ครับ
เชิญท่านผอจิโรจน์ครับ
ครับโดยปกติการกรีดยางนะฮะโดยคำแนะนำของสถาบันวิจัยยางก็คือ เราใช้ระบบอันที่หนึ่งก็คือเรากรีดครึ่งต้น หมายถึงว่าเส้นรอบวงของยาง สมมติว่า50เซนนะ เรากรีดที่25เซน นะเส้นรอยกรีดแล้วก็วันเว้นวันหมายว่ากรีด1วันให้หยุดพัก1วันแล้วก็ วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็จึงกรีดนะฮะนี่เป็นระบบ ที่หนึ่งอีกระบบหนึ่งก็ จะเป็นเรื่องของการกรีด1ใน3ของลำต้นนะครับ อาจจะกรีด2วันเว้น1วันอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้เป็นระบบที่เป็นทางการนะ แต่การกรีดระบบสั้นเนี่ย ก็โดยทั่วไปเฉลี่ยก็ประมาณถ้าว่ากันแล้วก็ประมาณ1ใน6นะฮะ
ครับก็เข้าใจแล้วระบบกรีดสั้นกรีดยาวแล้วก็ท่อน้ำยางที่มันเอียงมานิดหนึ่งจาก90องศาจากขวามาซ้ายนะครับอย่างท่านผอจิโรจน์ได้อธิบายให้ฟังทีนี้ก็วกกลับมาที่ท่านผออุบลนะครับว่า เมื่อ ริมโฟลเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องคนไม่ยอมกรีดยางในมาเลเซีย แต่ธุรกิจโรงงานต้องหาวัตถุดิบมันเดือดร้อนกันไปทั้งระบบเป็นลูกโซ่เนี่ย เอาละทีนี้เราเอาริมโฟลเข้ามาแก้ปัญหา ได้อย่างไรถึง จบปัญหานี้ไปนะครับ
ก็ ประมาณปี 2536 นะครับสถาบันยางมาเลเซียหลังจากที่ ยอมรับเทคโนโลยีริมโฟล ว่าเพิ่มผลผลิตได้ โดยมีเงื่อนไขว่ากรีดยาง หน้าสั้น ไม่เกิน 5 นิ้ว แล้วก็กรีดขึ้นข้างบน อัดฮอร์โมนทุก 10 วัน แล้วก็มีเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดว่า ต้นยาง ที่จะไปใช้ เพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยีริมโฟลได้นั้นจะต้อง มีอายุต้นยาง ตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนับแต่วันปลูก แล้ว ความโตของ ต้นยางวัดที่สูงจากพื้นดินไป 150 ซม.นี่ต้องได้ 55 ซม.เส้นรอบวงนะครับ
ก็คือเส้นรอบวงไม่น้อยกว่า
ครับ
55 เซนติเมตรวัดไปเมตรครึ่งจากพื้นดิน
ครับ วัดไปเมตรครึ่งนะครับแล้วต้นยางเนี่ยนะต้องมีกิ่งมีใบสมบูรณ์ไม่ใช่ว่ามีต้นชะลูดไปแล้วมีกิ่งไม่มีกิ่งเลยและมีใบนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับพี่น้องชาวสวนยางว่าน้ำยางนะครับ มันสังเคราะห์มาจากใบยาง แล้วจากใบยางก็ไหลลงมาข้างล่างมาตามลำต้นมาตามท่อน้ำยาง เพราะฉะนั้นต้นยางต้นไหนที่ว่า กิ่งไม่สมบูรณ์ใบไม่สมบูรณ์ก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตด้วยเทคโนโลยีริมโฟลด้วยได้นะครับ
ก็หมายถึงว่าโรงครัวคุณมีปัญหาแล้ว
ครับ
ผลิตอาหารไม่ได้แล้ว
ได้ครับ
ก็ใช้ไม่ได้
แล้วต้องมีประวัติการใส่ปุ๋ยนะครับทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ต้องมีประวัติการใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอปีหนึ่งอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า2 ครั้งนะครับ ถ้าไม่มีเงื่อนไขตามที่กราบเรียนมานี้แล้วนะครับ เราใช้เทคโนโลยีริมโฟลเพื่อเพิ่มผลผลิตเนี่ยมันจะได้ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของริมโฟลนะครับคือแทนที่ว่าจะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาอย่างน้อยจากเดิมนะ3 เท่าโดยเฉลี่ยนะครับก็จะไม่ได้ นอกจากไม่ได้แล้วนะอาจจะเป็นอันตรายกับต้นยางได้ถ้าต้นยางไม่สมบูรณ์นะครับ
ก็คือฟังท่านผอพูดแล้วเนี่ยคือสถาบันวิจัยยางของมาเลเซียค่อนข้างจะมีความรัดกุม
ครับ
ก็คือเหมือนตรวจสุขภาพต้นยางด้วย
ครับ
ถ้าอันไหนไม่เข้าเกณฑ์ดูแล้วไม่มีความแข็งแรงเพียงพอดูแลบำรุงปุ๋ยไม่เต็มที่
ครับ
คุณอย่าไปใช้
ก็ใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ก็จะไม่ใช้ครับ
ขนาดลำต้นไม่ได้ขนาดก็ไม่ใช้
ไม่ได้ไม่ใช้
ใบไม่มีก็ไม่ให้ใช้
ก็ไม่ใช้ครับใช้ก็ไม่ได้ผลครับ
ทีนี้มาทาง ใช่ครับขอบคุณครับทีนี้มาทางด้านพี่พินิจว่า เป็นช่างเทคนิคของบริษัทไทเทค RCP มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ย เราได้เข้ามาสอนเทคนิคมาแนะนำชาวบ้านเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรไหมในการติดตั้งและวิธีการเนี่ยเราปรับปรุงยังไง ครับ
ครับ คือว่าเราต้องอธิบายให้กับเกษตรกรได้เข้าใจว่าน้ำยางซึ่งใบได้ผลิตแล้วนะครับ เป็นน้ำยางส่งกลับลงมานะการติดตั้งฝาครอบเนี่ยฝาครอบเนี่ยจะต้อง ดัก เป็นตัวดักให้ทำให้น้ำยางที่ผ่านฝาครอบมาสู่รอยกรีดทางด้านซ้ายฝาครอบอยู่ทางขวานะครับ ห่างกันอยู่สักประมาณ5 นิ้วนั่นนะครับ ท่อน้ำยางมันจะขยายนะครับทำให้น้ำยางไหลได้มากไหลได้นานนะครับ ต้องอธิบายก็เข้าใจแล้วว่าการที่จะติดตั้งอย่างไรถึงจะให้ฝาครอบนี้ทนทานอยู่ได้ถึง5 เดือนนะครับ ถึงจะทำการซ่อมแซมต่อไปนะครับ ทีนี้การอัดแก๊สก็คือการอัดฮอร์โมนนะครับ ก็คือ 10 วันอัดครั้งหนึ่งกรีดได้3 ครั้ง วันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันแล้วก็อัดใหม่ ตรงนี้จะทำให้เขาได้รับผลผลิตสูงสุด แล้วก็ต้นยางไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้นครับ
ก็คือเราเว้นพื้นที่ไว้
ครับ
5 นิ้ว
ครับ
ขั้นแรกเลย
ครับ
แล้วก็ต้องรักษาฝาครอบให้ดีด้วย
ครับ
เพราะถ้าไม่ดีอาจจะเปลี่ยนบ่อยก็เปลืองต้นทุน
ครับ
ทีนี้มีอีกอันหนึ่งคือวิธีการกรีดเนี่ยเรากรีดเหมือนเดิมไหมกับยางปกติกับยางที่ใช้เทคโนโลยีริมโฟเนี่ย
ครับ เราจะกรีด จากกรีดขึ้นบนนะครับแต่ว่าจับบนแล้วก็กรีดลงล่างแล้วก็ครั้งต่อไปก็ขยับจับขึ้นบนกรีดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับครับ
ก็คือเราก็ยังดึง
ครับ
มีดเจบงลงล่างเหมือนเดิม
ครับครับครับ
เพียงแต่ว่าย้อนรอยกรีดขึ้นไปหา
ครับ ขยับขึ้นบนครับ
จากโคนต้นไปหาทางปลายแล้ว
ครับครับนะครับ
นะครับ พอบนครับทำไมเราต้องกรีดแบบนี้ แล้วทำไมต้องอัด10 ครั้งให้มันเปลืองเงินเปลืองทองเอ้ยฉันอัดครั้งเดียวแล้ว กรีดเลยไม่สบายกว่าเลยถ้าอย่างเงี้ย
ครับ
ความหมาย
คือ เป็นเงื่อนไขของเทคโนโลยีริมโฟลนะครับเกิดจากผลการศึกษา ข้อเนื่องจากว่าที่เราต้องกรีดขึ้นข้างบนเนี่ยเพราะได้กราบเรียนมาแล้วว่าน้ำยางเนี่ยสังเคราะห์ด้วยใบยาง และไหลจากข้างบนลงมาข้างล่างการที่เรากรีดขึ้นไปข้างบนเนี่ยเรากรีดไปรับน้ำยางที่มาจากข้างบนเลยโดยไม่ตัดท่อน้ำยางให้น้ำโดยไม่ได้ตัดท่อน้ำยางขั้นกลางเอาไว้นะครับถ้าเรากรีดลงล่างเนี่ยเราจะตัดท่อน้ำยางลงมาเรื่อย ทำให้ น้ำยางเนี่ยไหลลงมาตามท่อโดยตรงไม่ได้ที่มันได้อยู่บ้างก็ได้มาจากข้างๆข้างซ้ายข้างขวาทีนี้การที่เรากรีดขึ้นข้างบนนะครับทำให้น้ำยางไหลตรงมาสู่รอยกรีดได้ทันทีเลยครับ แล้วก็จะทำให้ผลผลิตได้เต็มที่ครับ
ครับ
แล้วก็ที่อัดฮอร์โมนทุก10 วันอันนี้เป็นผลการศึกษาของสถาบันยางมาเลเซียนะครับโดยดร.ศิวากุมารัน เนื่องจากว่าการที่เราอัดฮอร์โมนทุก10 วันเรากรีด3 วัน ผลผลิตนะครับที่จะได้มากที่สุด เราอัดฮอร์โมน วันนี้นะครับแล้วเรากรีดพรุ่งนี้นะผลผลิตพรุ่งนี้จะได้มากที่สุด นะครับ แล้วเราหยุดไป2 วันแล้วก็กรีดอีกผลผลิตจะลดลงมานะครับ 30-40% หยุด2 วันแล้วกรีดอีกกรีดครั้งที่3ก่อนที่จะอัดฮอร์โมนครั้งต่อไปเนี่ยผลผลิตก็จะ ได้มากกว่าที่เคยได้โดยที่เรากรีดปกติเนี่ยก็ประมาณเท่าตัว โดยเฉลี่ยผลผลิตที่ได้ใน3 ครั้งกรีด ใน1 ครั้งอัดฮอร์โมนเนี่ยนะครับจะได้ผลผลิตเฉลี่ยแล้วประมาณ3 เท่ากับที่เราเคยได้ก่อนอัดฮอร์โมนก่อนใช้ฮอร์โมน
ก็หมายความว่าเราได้น้ำยางเพิ่มขึ้นถึง 3เท่า
เพิ่มขึ้นประมาณ3 เท่า
การกรีดขึ้นไปก็หมายความท่อมันไหลมา
ครับ
ให้นึกถึงการเราปาดตาลแบบนี้นะ
จะถูกต้องครับ
ปาดที่ปลายท่อไปเรื่อยๆ
จะ ถูกต้องครับ
ไม่มีอะไรมาขุดคูดักน้ำข้างหน้าเลย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
กลับไปที่เรากรีดอยู่ปกติเราลงข้างล่างเนี่ย
ครับ เราลงข้างล่างเราตัดท่อมันเรื่อยๆนะครับเรา
ตัดไปเรื่อย
ตัดมาเรื่อย
มันเหลือแต่ท่อที่เหลืออยู่ข้างล่างไม่กี่ท่อเอง
ใช่แล้วก็
แต่ที่ส่งมาจากข้างบนน่ะมันถูกตัดไปแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เอาละครับ ก็ ท่านผู้ชมก็มองเห็นภาพนะครับในจุดนี้ ว่าทำไมต้องกรีดย้อนขึ้นไป แล้วการที่หยุดไป2 วันเนี่ยเฉลี่ยกรีด3 ครั้งใน10 วันเนี่ย
ครับ
น้ำยางยังมากกว่าเดิมถึง 3 เท่า
ครับ
ในการใช้ตัวเอทิลีนตัวนี้นะครับ ทีนี้ถามต่อว่า เอ้าในเมื่อมาเลเซียยอมรับกันขนาดนี้ภาครัฐลงมาเล่นเองแบบนี้ แล้วมันเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมคนไทยยังไม่รู้จักเกษตรกรชาวสวนยางส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักอย่างเงี้ย เพราะอะไรครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคำถามนี้ที่จริง ผม อยากจะพูดถึงไม่มีคำถาม
ครับ
คืออย่างนี้ครับ เทคโนโลยีริมโฟลเนี่ยผมเข้าใจว่า คนที่ทำงานสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางระดับบริหารระดับสูงหรือว่าผู้อำนวยการสถาบันวิทยางนี่คงจะได้รับทราบมาก่อนหน้านั้นแล้วเพราะทุกครั้ง ที่ไปประชุมที่มาเลเซียก่อนหน้านั้นนะครับ ทางสถาบันยางมาเลเซียเขาจะนำเสนอนวัตกรรมใหม่เรื่องนี้ฮะเป็นเรื่องที่สำคัญ ว่าเพิ่มผลผลิตยางด้วยเทคโนโลยีริมโฟล โดยกรีดยางหน้าสั้นแล้วก็อัดฮอร์โมนเอทิลีนทุก10 วันเขาจะพูดเรื่องนี้ตลอดมาแล้วก็ ทางมาเลเซียนะเริ่มใช้เมื่อปี 2536 ใช้กับสวนของเอกชนทั่วไปนะครับ แล้วก็ในปีเดียวกันนะครับ ผมก็ได้รับทราบว่าทางศูนย์วิจัยยางสุราษฎร์ธานีได้นำมาใช้ ที่สวนยางของศูนย์วิจัย เพื่อทำการ ทดสอบเทคโนโลยี หลังจากทดสอบแล้ว ทางสถาบันยางสุราษฎร์ทางศูนย์วิจัยยางสุราษฎร์ธานีก็ได้รายงานนะครับแล้วก็ออกเป็นหนังสือ มาตลอดเลยนะเกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิตด้วยเอทิลีน แต่ที่ไม่เป็นการแพร่หลายเนี่ย เพราะเข้าใจว่าพี่น้องชาวสวนยางนะคงจะไม่ได้ รับ ข้อมูลหรือรายงานที่ทางศูนย์วิจัยยางสุราษฎร์ธานี มาทดลองแล้ว ก็แนะนำให้ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับแล้วก็อีกอย่าง เนื่องจากว่า พี่น้องชาวสวนยางในประเทศไทยเนี่ย ที่เขาใกล้ชิด หน่วยงานราชการที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องยางมากที่สุดเนี่ย คือ พี่น้อง จากสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ทุกครั้งที่ผมไปพูดให้ ไปเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องชาวสวนยางฟัง แล้วเขาก็มักจะ ถามเสมอว่า แล้วสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเขาว่ายังไง ผมก็บอกเขาก็ กำลังศึกษาอยู่ ถ้าสมมุติว่าเขามีความ เชื่อหรือว่าเห็นว่าเทคโนโลยีริมโฟลนี้เป็นผลประโยชน์ จริงๆทำให้ ต้นยางของพี่น้องชาวสวนยางไม่เสียหายเนี่ยก็เชื่อว่า สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางก็จะแจ้งข่าวนี้ให้พี่น้องชาวสวนยางทราบเพราะวัตถุประสงค์ของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเนี่ย ก็เพื่อเพิ่มผลผลิตให้พี่น้องชาวสวนยาง แต่ขณะนี้ ก็อยู่น่าจะอยู่ระหว่างการศึกษาแต่เนื่องจากเทคโนโลยีริมโฟลเนี่ยเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ถ้าสมมุติว่า ใครก็ตามถ้ายังเชื่อไม่พอเนี่ยนะก็พิสูจน์ได้ เพราะว่าวิทยาศาสตร์นี่ต้องพิสูจน์ นะครับ จะเชื่อได้ด้วยการพิสูจน์เท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อด้วยการสงสัย สำหรับเทคโนโลยีริมโฟลเนี่ยผมก็เอามาใช้ของผมในตั้งแต่ปี 2542 ผมก็ใช้ตามเงื่อนไขของเทคโนโลยีริมโฟลทุกประการ ใช้กับต้นยางที่มีความเหมาะสมที่จะ ใช้เทคโนโลยีริมโฟลได้ แล้วก็อัดฮอร์โมนทุก10 วัน กรีดก็ระยะ หน้ากรีดรอยกรีดเนี่ยนะก็ไม่เกิน5 นิ้ว ก็ใส่ปุ๋ยอย่างน้อย2 ครั้งต่อปีอย่างน้อยนะครับแต่ผมบางปีผมก็ใส่3 ครั้ง ผมก็ใช้ตลอดมายกเว้นแต่ตอนที่ยางใบร่วงนะครับผมก็ไม่ได้หยุดกรีดและก็ไม่ได้ให้ฮอร์โมน ปีนี้ก็เป็นปีที่14แล้วนะครับยังไม่มีความเสียหายใดๆกับต้นยางทั้งสิ้นครับ
ก็คือว่าประสบการณ์ของท่านเองเนี่ยนะครับ ใช้กับสวนตัวเอง
ครับ
ตามเงื่อนไขไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
แล้วผลผลิตก็ได้ 3 เท่าเหมือนที่บอกเป๊ะ
ครับ เหมือนกับที่เริ่มปีแรกทุกประการครับ
ทีนี้ถามผอ.จีโรจน์ว่ามันมีประเด็นว่าเอ๊ะ เหมือนต้องหันดูพี่เลี้ยงถ้าฟังผอ.อุบลว่านะ
ครับ
เอ๊ะแล้วกองทุนว่ายังไงเนี่ยเหมือนหันดูพี่เลี้ยงเพราะเราเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกร ในประสบการณ์ที่ท่านทำงานอยู่กับวงการยาง30 กว่าปีเป็นเจ้าของสวนยางด้วยเนี่ย ไอ้เรื่องนี้คิดว่ามันมีปัญหาประเด็นตรงไหนในเรื่องการถ่ายทอดการรับรู้เทคโนโลยีตรงนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ ผมมองประเด็นตรงนี้ว่าเรื่องที่หนึ่งนะถึงการ รับเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้อาจจะยังไม่แพร่หลายเท่าที่ควรเนี่ย ผมมองว่าเรื่องของการ รับรู้นะครับ เป็นเรื่องใหญ่ จริงๆแล้วเอกสาร ถ้าพูดถึงต่างประเทศมันก็มีเผยแพร่ตั้ง เกือบ 20 ปีที่ผ่านมาสำหรับประเทศไทย ก็มีการ เอาไปทดสอบเทคโนโลยีตัวนี้ที่ ศูนย์วิจัยยางสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่าเอกสาร ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในวงแคบๆนะอ่านกัน ในหมู่คนที่เขา อยากจะรู้เทคโนโลยี ยอมรับว่าตอนที่อยู่สำนักงานกองทุนเนี่ย ผมคิดว่าก็คง ไม่มากนะครับสำนักงานกองทุนเราที่มีพนักงานไปอ่านหนังสือเหล่านี้ อาจจะมองได้สองส่วนคือส่วนหนึ่งการ ส่งผ่านข้อมูลจากสถาบันอาจจะ ยังติดขัดอยู่นะครับ อันที่สองก็คือ เรื่องของภารกิจของสกยเนี่ยเรา อยู่ในขั้นส่วนใหญ่ก็คือการปลูกนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องของการหลังจากเก็บเกี่ยวหลังจากกรีดแล้วนะเราจะไปมองเรื่องคนเรื่องจากสถาบันเรื่องการไปปรับปรุงคุณภาพผลผลิตมากกว่านะครับอาจจะน้อยไป นะยอมรับว่าทางด้านเอกสารทางด้านบุคลากรที่มีหน้าที่ด้านนี้โดยตรงอาจจะมีน้อยไปนะครับ ผมก็คิดว่า สิ่งที่เราจะทำต่อไปในอนาคตเนี่ยในเมื่อเรา เป็นเทคโนโลยีที่ต้นฉบับคือประเทศมาเลเซียยอมรับแล้ว แล้วเขาก็มีการทดสอบแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือจะต้องเผยแพร่นะฮะหรือทำเป็นตัวอย่างให้ดู ซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่ปี 2552 สำนักงานกองทุนก็ได้ใช้งบประมาณของสำนักงานเนี่ยนะครับ ได้จัดหาเทคโนโลยีนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ทดลองไปใช้นะ เท่าที่ผมจำได้เป็นงบประมาณอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะ ซึ่งก็เก็บผลออกมาผมเข้าใจว่าก็คือผมก็อยู่ในเขตที่มีความเสี่ยงภัยด้วยนะ คือผลผลิตก็ได้ตามที่การทดสอบในประเทศของเราก็ดี หรือประเทศมาเลเซียก็ดี สิ่งที่ได้ก็คือเราเห็นมีการเพิ่มผลผลิตได้แน่นอน อันที่สองก็คือยืดเวลาการกรีด ยืดอายุการกรีดเพราะมันกรีดสั้น อันที่สามเราก็มองว่าการจะทำตรงนี้จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดกับเทคโนโลยีตัวนี้อย่าไปนอกลู่นอกทางพูดตรงๆ คือผมกลัวว่าจะเกิดความเสียหายถ้าเราไม่เข้าใจ เพราะเทคโนโลยีเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยต้องช่วยกันทุกฝ่ายที่จะเผยแพร่ ความรู้นี้ออกไปสำหรับพี่น้องเกษตรกรผมอยากจะให้ ลองก่อนอย่างที่ท่านผอ.อุบลว่ามันเป็นขบวนการทางวิทยาศาสตร์ ถ้าท่านไม่มั่นใจ แต่ลองอ่านหลักฐานดูว่ามันน่าเชื่อถือ ท่านอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ อาจจะสมมติท่านมียางอยู่1,000 ต้น ลองทำสัก100 ต้นก่อนนะครับ ถ้ามันดี ที่สูตรด้วยตัวเองก็ดีแล้วแล้วจึงค่อยขยายออกไป ผมว่าอย่างนี้ความจริงความรู้ที่แท้จริงจึงจะสามารถขยายออกไปได้ แต่ถ้าเราตกอยู่ในความกลัวโดยที่ เขาเรียกว่าไม่ดูอะไรเลยนะครับ โดยปฏิเสธการรับรู้ทุกอย่างนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นการเสียโอกาสอย่างหนึ่งสำหรับเกษตรกร ชาวสวนยางไทยของเรา
ครับผมก็ยืนยันนะครับว่าการส่งผ่านงานวิจัยการรับรู้อาจจะมีการติดขัดในบางส่วน แปลว่าเราต้องเปิดใจที่จะศึกษา และก็ต้องมีระเบียบวินัยพูดง่ายๆ ถ้าใช้แล้วไม่มีระเบียบวินัยของดีๆ อาจจะทำความเสียหายได้ถูกไหม
อ่า ถูกต้องครับ
เหมือนกินยาใช่ไหมท่านผอครับกินยาเกินขนาดหรืออะไรอย่างนี้
ครับถูกต้องครับ ถูกต้อง
ครับ ทีนี้ อยากให้พูดถึงว่าแก๊สเอทิลีนในบ้านเราเนี่ยมันก็มีหลากหลาย มีทั้งข้อดีข้อเสียไม่มีอะไรดีทั้งหมด ก็อยากให้พูดถึงริมโฟนะครับว่าจุดเด่นในเอทิลีนทั้งหลายเนี่ย ที่ใช้กันมาตั้งแต่เริ่มทา มีวิธีตอก วิธี inject มีถุงอะไรต่างๆ แล้วไหลลงถ้วย หรือมีเข็มเจาะอะไรอย่างเงี้ย ให้ท่านได้พูดถึงริมโฟกับตัวอื่นๆเนี่ยในรูปแบบต่างๆเนี่ย ว่าเป็นยังไงบ้างครับในท้ายนี้
ครับครับ ขอบพระคุณมากครับ ที่จริงอุปกรณ์ ที่ พี่น้องชาวสวนยาง ได้เห็นอยู่นะครับก็ มีฝาครอบริมโฟลที่ทำกับพลาสติกแล้วก็ติดที่เปลือกยางด้านนอก เปลือกที่ แล้วก็ อุปกรณ์ ที่เป็นคล้ายๆกับเหมือนโลหะ แล้วตอกไปที่ต้นยาง แล้วก็ใช้เอทิลีนเหมือนกันหลักๆก็อัดฮอร์โมนทุก10 วันครั้งแล้วก็กรีดวันเว้น2 วันนะครับกรีดหน้าสั้นไม่เกิน5 นิ้ว แต่เนื่องจากไอ้ตัวตอกทั้งหมดที่เราเรียกว่าตัวตอกเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายแบบนะครับแต่ว่าทุกๆแบบนั้นนะครับ เขาก็มาอ้างว่ามาจากสถาบันยางมาเลเซียถ้าถามว่าจริงไหมจริง เพราะว่าการศึกษา ใช้ฮอร์โมนเอทิลีนกับต้นยางเนี่ยดร.ศิวากุมารันเนี่ยได้ใช้วิธีต่อก่อน นะครับเพราะท่านคิดว่า การที่จะทำให้ ฮอร์โมนเข้าไปในต้นยางนี้ต้องมีอุปกรณ์อะไรรองรับอยู่แล้วก็อุปกรณ์ที่รองรับอย่างดีก็น่าจะเป็นตัวตอก แต่ว่าผลจากการศึกษามาเป็นเวลาหลายปีนะครับ ใช้ตัวตอกเนี่ยจะไม่ได้ผลตามที่ต้องการเช่นว่าผลผลิตก็ไม่เพิ่มเป็นการถาวร แล้วก็จะทำให้เปลือกยางเสียหาย แล้วตัวตอกนี้นะฮะสำหรับไอ้ตัวตอกจริงๆถ้าคนซื้อไปแล้วเนี่ยส่วนมากก็โฆษณาว่าจะใช้ได้ตลอดไปหลายปีใช่เพราะว่าตัวตอกนั้นมันเป็นโลหะชนิดแข็งคล้ายๆกับเหล็กแต่ว่าไอ้ที่ใช้ไม่ได้นานก็คือเปลือกยาง เพราะไอ้ตัวตอกนี้นะครับพอตอกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอดไปเป็นปีนะครับอย่างดีไม่เกิน2 อาทิตย์เนี่ยก็ต้องถอดแล้วก็เลื่อนไปที่ใหม่ ถ้าไม่ถอดเพราะไอ้แผลที่ตอกลงไปนะครับไอ้เปลือกยางนะมันแห้งพอแห้งเสร็จแล้วนะฮะฮอร์โมนนะที่เข้าไปทางถุงพลาสติกนะครับมันก็ไม่ได้ผ่านเข้าไปใน ท่อน้ำยางไม่ได้ผ่านเข้าไปทาง เยื่อของเปลือกยางก็ไม่สามารถที่จะทำให้ยางไหลนานได้ ในที่สุดนะครับคนที่ใช้ตัวตอกทุกชนิด นี่ ตามประสบการณ์ที่เห็นของจริงนะก็เปลี่ยนกลับมาใช้ ฝาครอบแบบเทคโนโลยีริมโฟลหมดนะครับเพราะว่าฝาครอบแบบเทคโนโลยีริมโฟลเนี่ยพอติดตั้งไปแล้วนะครับถ้าติดตั้งด้วยวิธีการที่ถูกต้องเหมือนกับว่าคุณพินิจเลสกุลได้เล่าให้ฟังนะจะใช้ไปได้โดยที่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอย่างน้อยที่สุด5 เดือน นะครับ
ครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันเวลาหมด อีกแล้วครับท่านครับ ก็นับว่าน่าจะได้ความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะนำมาใช้กับสวนยางบ้านเรา โดยเฉพาะยางที่อายุมากแล้วหรือเรียกว่ายางแก่นะครับเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะมาลดต้นทุน ลดค่าแรง แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับท่านนะครับวันนี้หมดเวลาแล้ว ก็พบกับรายการรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ได้ในครั้งต่อไปครับครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่